สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว กล้าได้กล้าเสีย คนเกิดวันพุธกลางคืน พญานาคประจำวันเกิด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดพญานาคประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับพญานาคประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนนับตั้งแต่เกิดหลัง สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ พญานาคประจำตัววันเกิดของท่านก็คือพญาศรีมุกดามหามุนีนีลปาลนาคราชนะคะ อยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูมโนรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นคนชอบความเสี่ยงหรือว่าการลงทุนต่างๆ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมีความรอบรู้ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด อดทนต่อสู้กับอุปสรรคได้ดี มีจิตใจอบอ้อมอารี ชอบอาสาช่วยเหลือคนอื่น แต่ขี้ใจน้อย เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ ชอบการท่องเที่ยวสังสรรค์ จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็คือ การเป็นคนวางแผนในทุกเรื่องโดดเด่นมาก ดังนั้นน้อยครั้งที่ชาวพุธกลางคืนจะเสียรู้ใครคนอื่น แต่ถ้าได้สนใจอะไรเป็นพิเศษ มักจะหมกมุ่นกับสิ่งนั้นจนโงหัวไม่ขึ้น ถ้าได้เชื่อในสิ่งไหนแล้ว ก็มักจะเปลี่ยนความคิดได้ยาก คิดเล็กคิดน้อย ขี้ระแวงง่าย ใช้จ่ายตามใจตัวเอง จนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เป็นประจำนะคะ แถมยังเป็นคนที่ขี้หึงหวงคนรักมากๆ เลยทำให้ผิดหวังเรื่องความรักหลายครั้ง จากแรงหึงหวงของตัวเองที่มากไป ต้องระวังตรงจุดนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าได้รักใครชอบใครแล้วก็จะหลงคนนั้นมากๆ ติดคนรักมาก แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นคนโสดก็มักมีปัญหารักพี่เสียดายน้องเสมอ เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายในเรื่องของความรัก และมีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามมาก ถ้าเป็นผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ถ้าเป็นผู้ชายมักจะชอบผู้หญิงที่อ่อนหวาน และแต่งตัวที่ทันสมัยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดพญานาคประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ